อรุณสวัสดิ์เช้าวันนี้ค่ะทุกคน อันนี้ไม่ใช่หมอกไหมคะ วันนี้อากาศดูแปลกมากเลยค่ะ แล้วเราก็จะไม่เห็นตึกที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนู้นเลยนะ อันนี้ PM 2.5 หรือเปล่า ไม่แน่ใจแต่วันนี้ มัน อากาศมันดูแปลกแปลก แปลกมากๆ อันนี้ถ้าใช่ PM 2.5 เราควรสวมหน้ากากนะคะ เพราะว่ามันจะอันตราย แต่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นความกดอากาศต่ำ หรือเป็นเพราะความเย็นเข้าปกคลุมประเทศไทยนะ ก็ขอภาวนาขอให้มันเป็นแค่หมอกยามเช้าเท่านั้น ยังไงทุกคนก็ใส่หน้ากากนะคะ แล้วก็หน้ากากที่กัน PM 2.5 ด้วย เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะคะ โอ้ยสุดลูกหูลูกตา มันทัศนวิสัยมันไม่เคลียร์เลยค่ะ แต่ว่าข้างนอกมันก็จะแบบเหมือนเย็นๆนะ ก็ขอให้เป็นแค่ความเย็นค่ะ เพราะช่วงเนี้ย กรุงเทพเผชิญกับ PM 2.5 ค่อนข้างเยอะ จริงไหมอากิ อากิยังบอกเลย โอ้ เมื่อกี้นี้เนี่ย มันยังเห็นฝั่งนู้นอยู่เลยนะ แต่แป๊บเดียวเองอะ มันหายไปหมดเลยอะมันแปลกมากเลยอากาศวันนี้น่ากลัวจังเลย เราจะดูจาก Apple Watch กันนะคะ โอเค นี่ค่ะ คือค่า PM 2.5 วันนี้ 173 ซึ่งเมื่อกี้เราดูจาก Apple Watch แล้วนะคะ อันนี้เราจะดูจากตัวโปรแกรมเลยนะคะ ว่าค่าเนี่ยเท่ากันหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ 175 เท่ากันกับ Apple Watch เลยนะคะ ดูแลสุขภาพกันจริงๆนะคะ วันนี้น่ากลัวจริงๆเลย 175 PM 2.5 นะ สูงมากเลยค่ะ และนี่คือ เมื่อกี้ค่า PM มันเริ่มจางกว่าเมื่อกี้แล้วนะคะ ตอนนี้เราเห็นตึกข้างหน้านู้นแล้วเนาะ แต่ก็ยังมีค่าของ PM ที่ล่องลอยอยู่ตามสภาพที่เราเห็นนี่เนาะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ